ผู้ปฏิบัติเนี่ยไม่ควรจะ เอาใจอาจารย์
อ่า
ทำนองนี้นะคะ
อ่า
ทีนี้ การสอบโดยได้คุยกับท่านอาจารย์โดยตรงเนี่ยกับการมานั่งในที่ประชุมอย่างเงี้ยอย่างไหนจะ
ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองอย่าง แต่ว่า ถ้าอาจารย์ได้ว่าโดยกับเราโดยตรง มันจะถูกจุดมากกว่า นะถูกจุดมากกว่า แล้วก็ คือมันเป็นอย่างนี้ ถูกจุดมากกว่าคือว่าพระโยคาวจรพอ เห็นว่ามีตัวเอง สองคนอยู่กันกับอาจารย์ตามลำพังยินดีที่จะเปิดเผยจะเล่าแต่ถ้าหากว่ามาอยู่ร่วมกันกับหลายๆคนบางทีอายไม่กล้า นะ ของเรามันเดี๋ยวมันเขาจะว่าขี้เธอนะฮะ ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวปฏิบัติเยอะแยะหลายครั้งหลายหนยังย่ำอยู่กับที่ นะใครมองมาใจตามองมาหน่อยเอ๋นั่นเนี่ยดูถูกฉันแล้ว ก็เลยไม่กล้าจะพูดอะไรออกมาเต็มที่ นะ ก็พูดเฉพาะไอ้ที่เห็นว่า มันน่าฟัง น่าฟัง เป็นที่ยอมรับกันว่าถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยกับอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่จริงใจอะไรนักหนานะ แต่ถ้าหากว่าอยู่กับอาจารย์ลำพังเนี่ยสามารถเปิดเผยเต็มที่พอเปิดเผยเต็มที่อาจารย์รู้ได้ชัดเจน นะว่าใช้ได้แล้วเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังใช้ไม่ได้ นะจะต้องปรับปรุงเรื่องอะไรนะครับ บอกได้ชัด เป็นอย่างนี้ แต่ประโยชน์ ของการมารายงานพร้อมกันประชุมพร้อมกันนะครับ อย่างอื่นมันมีอยู่ คือว่าเราไม่นึกว่าปัญหาอย่างนี้ของเราจะมี เรื่องนี้มันเป็นปัญหาที่ไม่ถูกต้องแต่บังเอิญคนนั้นเขาเกิดถามอาจารย์ขึ้นมา และอาจารย์พูด มันตรงไงที่เรา ผิดอยู่พอดีอะไรเราก็ไปปรับปรุงนะแต่ว่าส่วนมากนานๆถึงจะเจอ ก็เที่ยวฟังของคนอื่นเข้าไปนะครับง่วงไปอะไรไป บางคนรายงานความฝัน เป็นวรรคเป็นเวรนะว่าเมื่อคืนฝันอะไร อาจารย์เกิดทักขึ้นมาว่านอนหลับดีหรือคะเท่านั้นแหละไม่ค่อยหลับ เอาแต่มันเอาแต่ฝันมันหลับไม่สนิทเอาแต่ฝันเมื่อคืนฝันว่าข่าวนี้แหละ นะท่านทั้งหลายเอ๋ยฟังกันไปเถอะ <laughs> ฝันว่าอะไรทั้งวันอะไรเอามาเล่าทำไมฝันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้บอกท่านว่าฝันมากอย่างนี้ก็พอแล้ว
เข้าประเด็นพอดี
<laughs> ทำไมฮะอ๋อฝันเยอะเลยฮะ
มันมีอย่างนี้ครับคล้ายๆกับว่า จิตมันคงเกี่ยวกับกรรมฐานน่ะมันไม่งั้นก็คงเป็นไม่เป็นอย่างอื่นนะคล้ายๆกับ
พะวง
มันมีอย่างเงี้ยพอ
จะดู
ใกล้จะลงภวังค์เนี่ย
มันไม่ลงเสีย
มันรีบมันรีบขึ้นฝันซะหมดเลย
มันไม่ลงมันขึ้นวิถีซะ
เป็นอย่างเงี้ยเกิดบ่อยมากเลยฮะ
ครับ
กลางวันก็มีกลางคืนก็มี
ครับ
บางทีก็สงสัยเกี่ยวพอรู้ตัวเองอยู่เหมือนกันเพราะว่าจิตใจมันไม่ค่อยปกติ
ครับ
พอมันก็ว่าเหมือนกับว่ามีอะไรอยู่ในใจลึกๆนะผมแต่ผมสังเกตไม่ได้
คือ ยังมีจิตใจลึกๆก็คือว่ามีกิจต้องทำ นี่เรามาอยู่ปฏิบัติมีกิจต้องทำเกี่ยวกับการปฏิบัติ
แต่บางครั้งพอไม่มีอย่างนี้นะครับจิตใจจะสะดวก มันคล้ายๆกับว่าความหนักเบามันต่างกันนะ
ก็แน่เลยต้องสะดวกขึ้นแน่ ครับ
แต่ยังมีอยู่เรื่อยๆนะฮะลักษณะอย่างนี้
ถ้าเขาจะมีก็ให้เขามีอย่าไปห้ามอย่าเป็นอย่างนี้นะครับห้ามนะไม่ถูกเหตุปัจจัยที่จะให้เป็นอย่างนั้นมีอยู่เนี่ยเรายัง ไม่รู้จะจัดการยังไงนะจะ ระงับเหตุปัจจัยนั้นยังไง มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยนอนไม่หลับฝันมากอะไรอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นะครับ อะไรอ่ะ
ประโยชน์ของสองอย่างอาจารย์พูดแล้ว
อ๋อ ที่ยังมีอย่างนี้อีก ก็คือว่าถ้าออกมา รายงานอาจารย์พร้อมๆกันมาเจอหน้าเจอตากันมันอดคุยกันไม่ได้ นะ จะเห็นว่าพอเลิกประชุมเท่านั้น ไม่เห็นใครจะรีบไปกติอะไรสักเท่าไหร่โอ้เอ๋ คุณปฏิบัติเป็นยังไงมาแล้วกี่วันเลย นะมันเรื่องอะไรนะ <laughs> อยากจะรู้ไปทำไมเขามากี่วันอะไรนะมันเสียปัจจุบันได้นะ ถ้าหากว่าตัวเองปรารภปัจจุบันได้ดีอยู่ นะมาพูดมาคุย ระยะเวลาเพียงแค่นั้นมันเสียแล้วมันเสียไปทั้งวันเลยก็ได้ นะครับในผลเสียมีแต่ว่าไม่ทราบจะทำยังไง เพราะว่าสำนักนี้อาจารย์ท่านอายุมากแล้ว นะ <coughs> ได้ท่านมหาบุญชูเป็นแรงนะโอ้บุญนักหนา ไม่งั้นอ่ะโอ้ไม่รู้จะทำยังไงดีไม่ดี สอบรวมอย่างนี้ยังไม่ได้อาจจะไม่ได้ นะ
เจริญวันโยม
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ตรงที่มารวมกันอย่างนี้อาตมาเห็น จริงๆมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่โยมว่าบางคนอาจจะ
ครับ
ไม่กล้าบอก
อ่า
ความรู้สึกที่ผิดของตัวเอง
อ่าครับ
จริงๆตรงนี้น่าจะเป็นส่วนประโยชน์อย่างหนึ่งถ้า รู้สึกได้ว่าเรายังมีความรู้สึกอย่างนี้
ครับ
ตรงนี้จะมีข้อเปรียบเทียบว่าตรงนี้เรายังมีอยู่
ครับ
เพราะถ้าไปบอกกับอาจารย์โดยตรงตรงนี้จะไม่เห็นเลย จะไม่เห็นว่าเรายังกลัวคนนู้นคนนี้จะว่าตรงนี้จะไม่เห็น
ไม่ใช่ เพราะถ้ากลัวและคิดว่าต่อไปจะไม่เป็นอย่างนี้มันก็ดีสิครับ ต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้มัวแต่กลัวอยู่อย่างนี้ <laughs> เลยไม่ได้เปิดเผยความจริงกันสักทีว่าที่ปฏิบัติที่แท้จริงเป็นยังไง นะ ถ้าหากว่ายังผิดอยู่ก็ผิดติดตัวไปอย่างนั้นเรื่อยๆนะครับ
ถ้าอย่างนั้นหมายถึง มันมีความกลัวอยู่แต่ไม่เห็น
ครับ
แต่ถ้าได้เห็นก็เกิดประโยชน์ตรงนี้
อย่าไปเข้าใจว่า แล้วก็ที่คิดว่าถูกเอารายงานอาจารย์นะคิดว่าคิดเอาเองนะนั่นไม่ถูกก็ได้
ใช่ ใช่ใช่
นะ และไอ้ที่ว่าผิดอะไรมันเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนกันทุกคนก็ได้ใครๆก็เป็นอย่างนี้เท่านั้นนะแต่ตัวเองเป็นแล้วก็รู้สึกว่าไม่ดีไม่ควรเปิดเผย
ใช่
นะ เดี๋ยวคนนั้นรู้ก็ว่าคนนี้รู้ เดี๋ยวเขาจะว่าเราเนี่ยไม่เข้าท่า ปฏิบัติมากี่ครั้งกี่หนยังเป็นอย่างนี้อยู่
อาจารย์ครับวิธีป้องกันที่จะไม่ให้มีเลสเกี่ยวกับโยนิโสมนสิการ
เลสยังไง
ของผมเนี่ยนะฮะ เนี่ย เวลาสายๆเนี่ยนะฮะ
อ่า
สัก10 โมง 11 โมงจะอาบน้ำมันความจริงก่อนทานอาหารอาบน้ำแล้วเนี่ยมาทานอาหารอร่อย
อืม อ่า
แต่ว่ามันไปโยนิโสว่าอาบน้ำเพื่อแก้ทุกข์นะ
อืม
มันมีเลขอะไรเงี้ยมันไม่ตรงความจริงเราจะป้องกันยังไง
อ๋อ จะไปป้องกันอะไรไม่เห็นต้องป้องกันอะไรก็รู้อยู่ว่าไม่จริงก็เท่านั้นก็พอแล้ว <laughs> นะคุณวิสุทธิ์จะทำอย่างนั้นด้วยแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเป็นเลสด้วยมันเป็นไปได้ที่ไหน นะ <laughs> มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นก็รู้อยู่ว่ามันไม่จริงใจก็แล้วกัน เนี่ยเราทำอย่างไม่จริงใจมันเรื่องของความรู้ทั้งนั้นน่ะไม่มีการแก้ไขนะ ไม่มีการแก้ไขเหมือนอย่างในทางโลกอ่ะ นะ ไอ้โจทย์เลขข้อนี้ตอบคำตอบที่ถูกต้อง50เราไปตอบ49อะไรอย่างนี้ซึ่งผิด พอผิดแล้วคือยังไงล่ะ ไปแก้49ให้มันถูกได้ยังไง ก็ต้องทำใหม่ ไม่ทำอย่างนั้น และผลลัพธ์มันจะออกมาถูกต้อง
ขอโอกาสครับอาจารย์
<laughs>
กำลังเข้าประเด็นของหลวงพี่พอดีเลยนะ
อ๋อครับ
คือว่าอย่างหลวงพี่นี่นะ อย่างใบสุทธิเนี่ยมาสงสัยอีกแล้วทางที่ไปทำใหม่ให้มันดีนะ
อ่า
เอ๊ะว่าหมึกที่ประทับตานี่นะ หมึกของอุปัชฌาย์หรือว่าเป็นหมึกที่เรา เอาไปให้ท่านประทับเองเพราะว่ากลัวว่าหมึกของอุปัชฌาย์เนี่ยถ้าจะใช้เงินซื้อแล้วจะเป็นนิสกี
อ๋อ
ทีนี้วันที่เราไปประทับเนี่ยนะเราก็เตรียมหมึกแป้นหมึกที่ว่าไม่ใช่นิสกีที่ถูกต้องเอาไปแล้ว
ครับ
แต่ทีนี้ว่ามันปีนึงไปแล้วทำไปเนี่ย
อืม
ทีนี้ไอ้วันปั๊มเนี่ยนะ ก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่าเราก็เตรียมหมึกของเราไป
ครับ
อาจจะใช้หมึกของเราปั๊มหรือว่าอาจจะใช้หมึกของท่านปั๊มก็ได้ ทีนี้แล้วเราก็เตรียมปากกาของเราไปด้วยเซ็นเพราะกลัวปากกานิสกีของท่านเซ็นแล้วใบสุทธิเราจะไม่บริสุทธิ์ไง
อืม อืม
แล้วก็ ทีนี้ไอ้ปากกาเซ็นเนี่ยจำได้ว่าเป็นปากกาของเรา
อืม
แต่ทีนี้ว่ามันไปสงสัยกันแล้วเอ๊ะ หมึกนี่ที่เอาประทับตานี่นะ เป็นหมึกที่หลวงพ่อประทับหรือว่าหลวงของเราประทับกันแน่เพราะว่าหลวงพ่อท่านก็แก่มากแล้วอ่ะ
เออ
ความจำจะยิ่งหนักยิ่งกว่าเราอีกอ่ะ
แล้วอ่า อ่า
ขนาดเราเป็นเจ้าของใบสุทธิยังสงสัยแล้วจะไปให้ไปถามท่านเนี่ยท่านก็ต้องย้อนถามว่าขนาดว่าท่านยังสงสัยแล้วจะไม่ให้ผมสงสัยได้ยังไง
<laughs> แล้วไงก็ทีนี้
ทีนี้เราก็มาสงสัยว่าเอ๊ จะทำใหม่แต่ถ้าเกิดว่าโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยหมึกอันนั้นน่ะเป็นหมึกที่เราเตรียมไปให้ท่านประทับเองเนี่ยเป็นของบริสุทธิ์แล้วเราไปเปลี่ยนของบริสุทธิ์ให้กลายเป็นของบริสุทธิ์อีกมันไม่เสียเวลาแย่เหรอ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งนะ ใบสุทธินี่นะเราก็เปลี่ยนมาแล้วครั้งหนึ่งอีกเดี๋ยวท่านจะหาว่าเราไปดูถูกไปจับผิดท่านอีกว่า
อืม
ท่านเนี่ยไม่ไว้ใจผม
อืม
ที่ท่านกลัวของนิสกีมากใช่ไหมอะไรเงี้ยกลัวจะโดนว่าและดีไม่ดีก็จะไม่ทำให้อีกเนี่ย
อืม อ่าครับ
ทีนี้ว่าก็เลยมาคิดในมุมหนึ่งว่า ถ้าวันปั๊มเนี่ยนะถ้าท่านใช้มือของท่านปั๊มเราก็คงจะทักท้วงคงจะ ทำใหม่ไปนานแล้วมั้ง มันโยนิโสแบบนี้ ถ้าอย่างนี้เนี่ย เรามาสงสัยที่หลังเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าตอนปั๊มเนี่ยนะท่านอาจจะเอาของเราปั๊มก็ได้ แล้วเราก็รู้แต่เราไม่ได้จำ
อ่า
แต่ด้วยความที่เวลาผ่านไปนานเนี่ย ความจำมันไม่แน่ไม่เที่ยงอ่ะ
อ่า
มันก็ทำให้ มีโอกาสที่จะลืมและทำให้เราสงสัยไปได้
ครับ
ถ้าว่าเป็นของที่ไม่บริสุทธิ์ประทับตอนนั้นนะ เราก็ต้องมีความเอะใจต้องท้วงติงตอนนั้นแล้วก็มัง
อ่า
นี่แสดงว่าน่าจะเป็นของที่บริสุทธิ์มากกว่าแต่เรามันสงสัยไปเองอย่างนี้จะชื่อว่าเป็นโยนิโสมนสิการไหม
อ่า ไอตอนสงสัยนั่นแหละ
เนี่ยคือ
สงสัยแล้วจะเป็นโยนิโสมนสิการได้ยังไง
ไม่ใช่คือไอ้ความคิดที่จะแก้ความสงสัยเนี่ย
อ๋อ
จะชื่อว่าเป็นโยนิโสมนสิการที่เป็นฝ่ายที่ถูกไหม
อ่า เดี๋ยวมอบ อ่มอบให้ไอ้ทาง ฝ่ายพระคุณเจ้าช่วยเฉลย เพราะเกี่ยวกับอาบัติเรื่องของพระ ดีนะน่าถามตัวไป มันยุ่งนี่เหมือนกันนะ ช่วยเฉลยให้ท่าน สบายใจ
เอามีอยู่สองประเด็นนะครับเท่าที่ผม ได้ ฟังมา ประเด็นแรกคือเผาทิ้งแล้วทำใหม่
อืม
ครับ ประเด็นที่สองคือสละให้กับ มารดาบิดา และเมื่อต้องการจะใช้ก็ขอมาใช้ใหม่
อ๋อ
ได้ นี่อาจารย์ใหญ่ว่าถ้ามาโอท่านวินิจฉัยมางี้เหมือนกัน
อ๋อเผาทิ้งแล้วทำใหม่กับสละขาด
สละให้กับโยมไปเลยแล้วเราต้องการจะใช้ก็ขอมาใช้ใหม่ได้
แล้วเมื่อตกถึงมือเราใหม่แล้วชื่อว่าบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ
วัตถุ บริสุทธิ์ใช้ได้เลย
อืม
ยังสงสัยไหม
ยังสงสัยครับผมก็คงจะใช้วิธีที่สอง
สงสัยแล้วเผาทิ้งแล้วทำใหม่
เอ๊ะเผาทิ้งไปแล้วเล่มหนึ่งครับ
เผาใหม่อีกเล่มแล้วก็ทำใหม่
เอาอีกสักเล่มนะ
คือไอ้เรื่องเผาทิ้งเนี่ยอาจารย์มันไม่ใช่ปัญหาครับแต่ผมกลัวว่าเมื่อทำใหม่ไปแล้วเนี่ยอุปชาท่านจะท้วงติงว่าปีที่แล้วท่านก็มาให้ผมทำใหม่ ปีนี้ท่านก็มาสงสัยอีกท่านไม่ต้องทำแล้วไปเถอะไป ผมก็เสร็จถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีว่าสละขาดไปให้แม่อย่างนี้
สละให้มารดาบิดาไป
ครับ
แล้วเมื่อต้องการใช้ขอมาใช้ใหม่ก็ใช้ได้ อาจารย์ใหญ่ท่านมาโอท่านว่าอย่างนั้นนะ
อืม อ๋อ
ของที่เป็นนิสกีเนี่ย
ครับ ครับ
สละให้มารดาบิดาไปเลย ต้องการจะใช้ขอมาใช้ใหม่ได้
ครับ ผมก็พยายามจะคิดให้มันหายสงสัยให้ได้นะแต่มันก็เอ๊ะเรามีเล่ห์เหลี่ยมหรือเปล่านี่ดิ นี่ตรงเนี้ยว่าเราเข้าข้างตัวเราเองหรือเปล่า นี่ครับ
ข่าวที่ท่าน อะไรธรรมหาอะไรที่ เอาหนังสือมาด้วยอ่ะ จะมาอยู่ที่นี่
ตอนแรก
ให้สละหนังสือเรื่องไปถึงไหนแล้ว ท่านก็เลยอยู่ไม่ได้ไงท่านบอกว่าหนังสือหายาก
คือมีพระไตรปิฎกอรรถกถาอยู่ชุดหนึ่ง
ท่านบอกว่าหนังสือหายากโอ้ยมันสละอย่างนี้มันก็
คือจะสละ
ไม่ไหวอ่ะ
แล้วก็จะให้โยมอาจารย์ปานีปรึกษาโยมอาจารย์ปานีบอกไม่เอา
อ๋อ
ไม่เอาก็เลยสละให้สงฆ์ไป
ครับเอาสละแล้ว
สละไปนานแล้ว
เอานานแล้วนะ
4-5 ปีมาแล้ว ไม่ใช่มีเฉพาะพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาเท่านั้น
โอ้ท่านบอกว่าหนังสือท่านหายากที่สุดไม่ใช่มีขายทั่วไป นะและถ้าหากว่า สละไปแล้วไม่เอาแล้วมันไม่รู้จะไปเอาที่ไหนแล้วไม่มีแล้ว เป็นห่วงเป็นใยเรื่องนี้มากนะ นั่งไปกับผมในรถผมก็บอกว่าสละให้สงฆ์ไป แล้วก็เราก็ไปตามใช้ นะในฐานะที่ไม่ต้องเป็นเจ้าของก็ได้ เรามาปฏิบัติอย่าว่าแต่หนังสือ อัตภาพกายาวานาคืบทั้งหมดก็ไม่เป็นใช่ของเราอะไรอยู่แล้ว นะ ที่เรามาปฏิบัติยังห่วงของภายนอกอยู่อีก มันก็แปลกดีปฏิบัติก็เพื่อประโยชน์แก่การเจริญปัญญาให้เห็นว่าอะไรอะไรมันไม่ใช่ของเรา นะ
ของอาตมานี่เป็นห้อง
นะ
สะสมไว้เป็นห้อง
อืม
10 กว่าปีนะ
อืม
พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาแล้วก็
ก็เห็นใจอ่ะโอ้ยเราสะสมมันตัดใจกันไม่ได้ง่ายๆหรอก
เทปธรรมะต่างๆสละให้กระสงหมดทั้งห้องเลย
ครับ
พอสละเสร็จแล้วนี่มันมองซ้ายมองขวามันไม่มีอะไรเป็นของเรา
ครับ
เราจึงรู้ว่าโอ้ที่เรามีอยู่เพราะเรายึดเอาไว้แต่พอสละแล้วจึงรู้ว่าโอ้นี่เรา
อืม
หลุดแล้วพ้นแล้วที่เรายึดเอาไว้
อืม
แต่ก่อนที่จะสละนั้นโอ้โหพิจารณาอยู่นานเพราะว่ามันมีประโยชน์ทั้งนั้นเนี่ย
อืม ครับ
เทปก็มีพวกธรรมะทั้งนั้นเนี่ยของอาจารย์แนบของอาจารย์ปานีของอาจารย์ชัยวัฒน์นี่อัดไปเยอะฮะพันกว่าม้วน
อืม อืม
ทั้งเทปรีนเทปคาสเซ็ตสลับไปหมด
อืม
คิดว่าตอนเราบวชมาใหม่ๆเราก็ไม่มีพวกนี้
<laughs> ไอ้คิดอย่างนี้นะนี่ตรงนี้
มีแต่แค่บริขารจำเป็นที่จะต้องใช้เท่านั้นเอง
โยนิโสมนสิการคืออย่างนี้
และอีกอย่างหนึ่ง
ตอนเราบวชเราไม่เห็นเรามีอะไร
เราเคยแปลพวกธรรมบทอย่างเช่นเอรกปัตนาคราช
ครับ
อาบัติเพียงแค่เล็กน้อย
อืม
จิตใกล้ตายแล้วท่านก็ระลึกถึงจิตเศร้าหมองก็ไปเกิดเป็นนาคราช
อืม
อันนี้เรายิ่งกว่านั้นเยอะนะฮะ
ใช่
นิสกีในตัวใหญ่ๆถ้าเกิดใกล้ตายไปนึกถึงอันนี้เข้าจิตเราเศร้าหมอง
เดี๋ยวเกิดตายเกิดห่วงนะ ใครจะ
ไม่รู้ว่าจะไปนรกขุมไหน
เกิดสร้างห่วงขึ้นมาว่า ใครมันจะจัดการหนังสือของเรายังไงอย่างนี้
แล้วก็อีกอย่างเวลาปฏิบัติเนี่ยมันก็เกิดวิปฏิสารเดือดร้อนใจอยู่บ่อยๆ
อืม
กังวลอันนี้บ่อยๆเรายังสละไม่ได้ทั้งที่รู้ว่าไม่สมควร
อืม
แต่ก็คิดว่ามันยังดี
อืม
ยังเป็นประโยชน์
ครับ
แต่พอปัญญาเขามีกำลังนี่ ทั้งห้องเขาก็สละได้หมดเลยจะให้เอาไปไหนก็ไปอย่างเงี้ย
อืม
พอสละพ้นไปแล้วมองซ้ายมองขวามันมีแต่ของที่จำเป็นคือบาตรจีวรแค่นั้นเองโอ้จิตใจมันปลอดโปร่งโล่งเป็นอิสระ
อืม
นี่คือเห็นโทษของการล่วงละเมิดสิกขาบทวินัยก่อน
ครับ
พอสลับไปแล้วจึงเห็นคุณ คือที่เราละคายความยึดมั่นอันนี้ได้ จึงเห็นทั้งประโยชน์ของมัน
ปฏิบัติก็สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วพอปฏิบัติก็สะดวกขึ้น
ไอ้วิปฏิสารไม่มี ท่านที่เป็นนักปริยัติ ก็นิยมชมชอบตำราเป็นธรรมดาอย่างท่านมหาแสวงนะครับ ไอ้เรื่องไปยืมหนังสือท่านนะโอ้เป็นเรื่องแสนเข็ญจริงๆนะ ไม่มีทางจะได้ง่ายๆครับ
แม้จะยืมไปถ่ายเอกสารนั่นยังไม่
ขนาดนี้ไป เคยโดนมาแล้วแหละ
มีท่านอาจารย์บอกจะมายืมไปถ่ายเรื่อง
ยืมไม่เรื่องปัญหาจะไปถ่ายเอกสารเนี่ย นะแม้ กำลังใช้อยู่พอดีตอนนี้ไม่สะดวกเกิดจะใช้ขึ้นมา เอ๊ะจะทำยังไงดีนะ อยากจะได้ฉบับของพม่ามาถ่าย นะ อาณาท่านอาจารย์ผมยืม นะ แหมท่านไปต้อง2 ครั้ง3 ครั้งได้แต่ท่านกำหนดวัน นะว่าวันนั้นวันนี้ต้องเอามาคืนท่าน นะครับ มัน ก็ไม่ทันนะครับกระชั้นเกินไป พอดี คุณไพลินให้มา <laughs> ฉบับของพม่าเลยรีบส่งให้ท่านไป รีบเอาไปคืนท่านหนังสืออื่นๆก็เลยเข็ดเลยหนังสืออื่นๆก็เลยไม่กล้าจะยืมท่าน โอ้ยเหนียวแน่นจริงๆ แต่ท่านสุมนเนี่ยเคยเจอมาแล้วไปกี่ทีกี่ทีกลับมา อะไรคุณวิสุทธิ์จะถามมัน
ขอเรียนถาม ตัณหากับทิฏฐิเนี่ยนะเป็นปัจจัยให้เกิดวิปลาสใช่ไหม
ตัณหาทิฏฐิเป็นปัจจัยเกิดวิปลาส ทิฏฐิตัวเป็นตัววิปลาสอยู่แล้ว นะครับ
ทิฏฐิเป็นตัววิปลาส
เป็นตัววิปลาส
และทีนี้ อวิชชาเนี่ยทำให้เกิดวิปลาสได้
อวิชชาเป็นมูลของอกุศลทุกอย่าง
ทำให้เกิดวิปลาสได้
ได้สิครับไอ้ที่เราเกิดวิปลาสเพราะเราไม่รู้ความจริง ถ้าเรารู้ความจริงวิปลาสจะตั้งอยู่ได้ยังไง รู้ว่าไม่งามอย่างนี้ นะ ไอ้สุภวิปลาสจะเกิดได้ยังไงทีนี้เรามีอวิชชาปิดบังครอบงำ ของไม่งามแท้ๆเราเลยไปสำคัญว่างาม เกิดวิปลาสไปสำคัญว่างามอย่างนี้เป็นต้น นะ
ทีนี้เวลามาปฏิบัติเนี่ยนะฮะ
ทำไม
ถ้าเอาแต่นึกเนี่ยนะฮะไม่มีความรู้สึกตัว นึกเนี่ยก็ละวิปลาสไม่ได้
นึกละวิปลาสไม่ได้ เดี๋ยวก่อนดิ นึกนี่ละวิปลาสได้ไหม ท่านมหาครับ <laughs> นึกละวิปลาสได้ไหม
นึก
วิปลาส
ตัวสัญญาวิปลาส
เรานึกเอาอะนึกเอา
นึกเอาไอ้พวกสัญญา จำเอาไว้แล้วก็มานึกเอา ทำให้เกิดวิปลาสได้
อย่างเราไปเจริญอสุภกรรมฐาน นะหรือว่า ไอ้พิจารณากฎถาดนะหาการ32นะครับนึกหรือเปล่าเนี่ย นึกหรือเปล่า ผมขนเล็บฟันนะโดยเฉพาะตับไตไส้พุงไม่เห็นมันต้องนึกนะ ใช่ไหมพิจารณาอย่างนั้นต้องนึกแล้วว่าป้องกันวิปลาสได้ไหม สุภาวิปลาส
ได้
เพราะท่านบอกว่าได้ <laughs> แต่ว่านึกยังไงนะครับ
ผมกรณีนึกว่ารูปนั่ง
ถ้าอัตตาวิปลาสไปนึกเอาไม่ได้
ไม่ได้
นะ
รู้สึกว่าถ้าจดถึงสภาวะมีความรู้สึกว่าเนี่ยเป็นรูปนั่งตรงเนี้ยรับวิปลาสได้
ครับ รูปนั่งรูปนั่งอะนึกเอาว่ารูปนั่งอะไร
ไม่ใช่นึกจะเน้นรู้สึกละ
อ๋อต้องรู้สึกตัว
รู้สึกตัว
ครับรู้สึกตัวทำความรู้สึกตัว
แต่ว่าไม่ได้ ไม่เข้าถึงไอ้ตัวผู้ดู
ยังไม่ทันละอะไรแล้วเอาแค่ว่าป้องกันวิปลาส
ป้องกันวิปลาส
พอป้องกันวิปลาสได้ไงนะวิปลาสไม่อาศัยปัญญาถึงจะมีโอกาสเกิดขึ้นเห็นความจริง <coughs> ถอนถ่ายถอนถึงอนุสัยได้ป้องกันก่อนและละทีหลัง นะไอ้ป้องกันนะ คือสติปัฏฐานอุดรูรั่ว นะวิปัสสนาญาณที่เกิดขึ้นเพราะการเจริญสติปัฏฐานนี้ นั่นแหละเป็นตัวละ นะวิดน้ำในไอ้ที่ขังอยู่ในเรือออกไป <coughs> คราวนี้เรือก็ไปได้โดยสวัสดี ไปไหน ไปพระนิพพาน <laughs> ท่านผู้อื่นมั่งก็ได้ครับ
อาจารย์ ไม่ ถ้าตั้งใจอะไรหน่อย อย่างเมื่อวานอาจารย์พูด
ครับ
ก็ไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่นะก็ฟังปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้อะไรก็ฟังอะไรก็เข้าใจแต่เกิดเมื่อวานนี้อาจารย์พูดดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะตั้งใจฟัง เกิดลูกนอน อันนี้จะเป็นเพราะอะไรไม่ทราบนะ เกิดง่วงนอนแบบว่าเขาถ้าตั้งทำกรรมฐานก็เหมือนกันถ้าตั้งใจทำกรรมฐานเนี่ยมันจะง่วงซึมไปเลย
ฉันทะในการฟังก็ไม่มีกำลัง นะครับแล้วเราก็คอยกระตุ้นตัวเองให้ฟัง เพราะว่าเห็นว่าเป็นของมีประโยชน์ควรจะฟัง นะ แต่ว่าความกระตือรือร้นในการฟังนั้นสงเคราะห์กันในฉันทะความพอใจใครจะฟังมันไม่มีกำลัง แล้วพอกระตุ้นอย่างนี้จิตก็เป็นสสังขาริก <laughs> กระตุ้นชักชวนถีนมิทธะ ก็ครอบงำได้ง่ายทีนี้นะเกิดง่วงเหงาหาวนอน นะลองเลิกฟังสิไม่ง่วงหรอก นะเพราะว่าจิตหมดความเป็นสสังขาริกไป
ถ้าฟังธรรมดา
ก็ไม่ง่วง
ถ้าท่านฟังธรรมดาก็ไม่ง่วงนะถ้าวันไหนตั้งใจแรงกว่าง่วง
นะก็ตั้งใจทีแรกอะไรเนี่ยพอตั้งใจแล้วก็หมดแล้วหมดแรงไปแล้วตั้งแต่ต้นต่อไปนี้ก็หมดแล้ว <laughs> นะ
ขอบคุณค่ะแค่นี้
ครับ เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องง่วงเรื่องง่วงอะไรกันบ้างนะครับ และโดยเฉพาะบางทีเกี่ยวกับร่างกายของเราด้วย นะไอ้ที่จะมานั่งอดทนฟังกันอยู่นานๆเราก็ไม่ไหว นะคนแก่นะครับ คนอายุมากๆไม่ต้องแก่แล้วอายุมากๆสัก40ขึ้นไปนะใจนะไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ วุ่นวายสับสนไปโน่นไปนี่ นะทีนี้จะมาตั้งใจฟัง ทำเทศนาอะไรมันต้องสำรวม นะครับยุติความวุ่นวายเป็นกิจที่ทำได้ยากมัวทำอยู่อย่างนี้ ง่วง นะ เพราะว่าจิต ต้องคอยกระตุ้นเตือนนะเนี่ยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะวอกแวกไปเสียแล้วกลับมาฟังธรรมเธออะไรอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยตรงนี้มันจะเกิดความง่วงได้ง่าย
ตรงนี้อย่างปัญหาของคุณโยมที่ว่า ถ้าฟังธรรมดาไม่ง่วงพอตั้งใจฟังมักจะง่วง
อ่า
ความรู้สึกอาตมาเหมือนอย่างนี้ว่า พอตั้งใจฟังเบื้องแรกเนี่ย จะจับบัญญัตินิดหนึ่ง
ครับ
ต่อไปจะไม่ได้ไปจับที่บัญญัติละ
อืม
จะเอาแต่เสียงเฉยๆมัน
อ่าครับครับ
อยู่อย่างนี้จะเป็นเหตุให้ง่วงได้ถีนมิทธะจะเข้าได้ตรงนี้
ครับ เป็นได้เลย มุบแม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 บเสียงแมบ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 อยู่ข้างหู
ใช่
ไม่ได้ไปสนใจบัญญัติแล้วว่ามีความหมายยังไง
ไม่ได้สนใจบัญญัติ เป็นเหตุให้ง่วงลงไป
ครับ
เพราะถ้าใส่ใจในการฟังเขาจะไปที่บัญญัติด้วย
ครับ
จะไปที่บัญญัติจะเรื่องต่างๆเรื่องราว
ส่วนมากถ้าจะไม่ง่วงนะก็มักจะมีจุดมุ่งหมายว่าวันนี้เขาพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เรายังไม่เข้าใจตั้งใจฟังให้ดี
ใช่ ใช่เจริญพร
และมักจะไม่ง่วงแต่ถ้าฟังเป็นพื้นทั่วไปตัวเองยังไม่รู้เลยว่าอยากรู้อะไร ง่วงดีนักแหละ
พระโยมบอกว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจฟังธรรมดาก็ไม่ง่วงแสดงว่าตอนนั้น ก็ฟังเรื่องราวไปเรื่อยๆมันเลยไม่ง่วง
อ่า
พอตั้งใจฟังก็มันก็เหลือแต่เสียงเฉยๆ
ครับ
ก็จะง่วงไป ไม่ทราบโยมเป็นอย่างนี้หรือเปล่าโยมที่ถามปัญหา
ไม่ค่อยได้ฟังธรรมด้วยมั้งปกติ
เป็นอย่างนี้นะ
ปกติไม่ค่อยได้ฟังด้วยมั้งไม่ชินกับการฟังง่วงดีนะเหมือนคนเข้ากรรมฐานใหม่ๆ 2-3 วันแรก
ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ
ฮะ
ปกติถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ
อ๋อ
ถ้านอนธรรมดานี่ไม่หลับถ้าเปิดได้ฟังเดี๋ยวจะหลับ
อ๋อนั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
หาธรรมะกล่อมให้นอน
เพราะว่าถ้าหากว่า มีเปิดเทปฟังอ่ะเราก็ต้อง อะไรนะคอยกระตุ้นจิตเราให้ไปคอยรับฟัง ไม่เที่ยวปล่อยจิตนึกถึงนั่นถึงนี่ นะวิตกมันก็ไม่มีกำลัง ถ้าหากว่าปล่อยถึงนึกเรื่องนั้นเรื่องนี้แหมไอ้วิตกมันทำงานจังเลยเดี๋ยวปลารภอารมณ์นั้นเดี๋ยวปลารภอารมณ์นี้ นะแต่นี้ อารมณ์เดียว ฟังไป
ถ้าตั้งใจจะฟังก็ไม่หลับ
ถ้าตั้งใจจะฟังก็ไม่หลับ
ฟังไปเพลินๆฟังไปเพลินๆไม่
ผมเข้าใจว่าเป็นอุบายจะให้ตัวเองหลับอยู่แล้ว <laughs> เคยฟังเทปแล้วก็หลับดีเอาอีกเราจะหลับฟังซะหน่อยนะ
ถ้าตั้งใจจะฟังไม่รู้เรื่อง
ความกระตือรือร้นในการฟังไม่มี นะ
เหมือนเขาเล่านิทานให้เด็กฟังเพื่อให้แกหลับนะ
เด็กมันฟุ้งซ่านนะ เด็กอุทธัจจะสัมปยุตในจิตดวงนี้มีเยอะเลยเด็กๆนะ ทีนี้มาทำให้เขาอยู่นิ่งๆกับอารมณ์เดียวเดี๋ยวก็ง่วงเดี๋ยวก็หลับ
อย่างปัญหาของโยมวิสุทธิ์ที่ว่า นึกถึงรูปนั่งนึก แล้วทำยังไง นึกว่ารูปนั่ง มันไม่รู้สึกนึกเอาอย่างนี้แล้วต่อไปแล้วทำยังไงที่
ถ้าเวลามันพุ่งไปมากๆนะฮะมันไม่ยอมกลับมาก็ใช้วิธีนึกเอาผมก็เลยสงสัยไอ้นึกเนี่ยมัน ไม่ได้ละวิปลาสอะไร มันนึกว่ารูปนั่งนะ
มันไม่กลับมา
เวลาถ้ามันฟุ้งแรงๆนะครับ มันฟุ้งมากๆเนี่ยมันรู้จะ กลับมาทำความรู้สึกเนี่ยไม่ได้
ไอ้ตอนนั้นทำไมถึงรู้ว่ามันไม่กลับมา
ก็รู้ว่ามันฟุ้งฮะ ฟุ้งมาก
เลยกลับมานึกเอา
ทีนี้ผมก็อะไรสงสัย
แล้วทำไมนึกอ่ะ
ถ้ามันนึกมันก็ โอกาสที่มันจะรู้สึกตัวเนี่ยนะฮะมันน้อยครับ ส่วนมากจะฟุ้งและส่วนมาก
คิดว่า
ทีนี้ถ้าต้องการที่ต้องการมัน
ถ้าไม่
กลับมารู้สึกตัวเนี่ยนะฮะบางครั้งมันกลับไม่ได้ต้องพูดง่ายต้องนึกนำร่องก่อนอย่างนั้นนะ
ถ้านึกนำร่องก็ผิดร่องนั่นแหละ
อาตมาคิดว่าตรงนี้มัง ที่ไม่รู้สึกตัว
ครับ
ลองปล่อยมันนี่ลองปล่อยแบบว่ามันฟุ้งแล้วมันจะไปไหนก็ไม่ต้องนึกนำร่อง
ตอนรู้สึกเลยบอกว่า ผมไม่ชอบฟุ้งลึกๆถึงได้ต้องมานึกว่าเป็นรูปนั่ง ในตรงนี้ก็เลยไม่ได้รู้ ไม่ได้ศึกษา มันเขียนลึกๆ
ไม่รู้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่
เป็นแล้วทำไง
ก็ ค่อยๆ เปลี่ยนมาเป็นดูน้ำฟุ้งนะฮะแล้วก็ทีนี้ฟุ้งมันก็สั้นลงสั้นลง
ค่อยๆนึกน้อย อ๋อ
ครับเลยฟุ้งทีนานๆก็น้อยลงครับ
ฟุ้งนี่เป็นโทษไหม ฟุ้งเนี่ยเป็นโทษ
เป็นทั้ง
แก่การปฏิบัติไหม ไม่เป็นนะ แน่ถ้าไม่เป็นต่อไปนี้เชิญฟุ้งกันได้ตามสบาย <laughs>